สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี FC ทุกท่านนะครับเด้อครับผมมื้อนี้พ่อใหญ่ชัยน้อยมาครับ บอก วิธีแนะนำสำหรับพี่น้องสำหรับผู้มือใหม่เนาะสิเฮ็ดปืนสไลด์ครับผม ครับพี่น้อง ผู้ใดมีปัญหาเรื่อง ใส่ปืนรางสไลด์แล้วมันก็บ่ลื่นบ่ไหลบ่ แล่นก็ มาเบิ่งทางนี้นะครับเด้อพี่น้องเด้อครับผม อันนี้ของพ่อใหญ่ชัยน้อยเฮ็ดไว้เป็น ตัวอย่างไอ้ ก็เป็นซองกลๆจังน้อยครับแต่ก่อนใส่ไก่ครึ่งวงกลมอยู่ก็เลยมาเปลี่ยนใส่ตัวนี้ลองเบิ่งครับผมว่าตัวใดสิดีกว่ากัน ครับผม <coughs> อันนี้เป็นรางเหล็ก รางเหล็กตัวนี้ของพ่อใหญ่ชัยน้อย80เซนนะครับเด้อ80เซนครับผมพ่อใหญ่ชัยน้อยเจาะหูไว้ทั้งลุม พ่อใหญ่ชัยน้อยว่าสิเฮ็ด อันนี้ช่วงซัก75นะครับเด้อ ว่าสิเฮ็ดช่วงซัก80ก็สิยับขึ้นมาจังน้อยนี่แต่ว่าสิพลิกคนละด้านพี่น้องก็สิเฮ็ดคือพ่อใหญ่ชัยน้อยก็ได้ครับผม เพราะ อย่างโรงงานมันสิอยู่ประมาณสัก75เนี่ยครับพอดี ถ้าอย่างเขามาเองเขาก็สิมาจาก80 90ก็ได้แล้วแต่พี่น้อง ผู้สรีระความสูงความยาวต่างกันเนาะพี่น้องเนาะครับผมหางคนกับขายาวคนก็อยากได้ ตัวรางสไลด์นี่ยาวๆดึงแห้งๆครับก็แล้วแต่พี่น้องครับผมพ่อใหญ่ชัยน้อยก็พอเป็นคนสูงคนใหญ่ ครับ ก็เอา75 80ครับผมพ่อใหญ่ชัยน้อยว่าสิเจาะทั้งนี้อีก มุมหนึ่งรางเขาก็เฮ็ดให้มัน ถอดเปลี่ยนได้เด้อพี่น้องเด้อใส่น็อตนี่ พ่อใหญ่ชัยน้อยก็ใส่น็อต2ตัวครับใส่น็อต2ตัวว่าสิ แต่เขาอยากยิง80ถ้าเขามีอย่าง สำหรับยิง80ได้เขาก็พลิกอีกด้านหนึ่งขึ้นมา ครับผม มานี่มาเว้าเรื่องที่มันเป็นหยังคือบ่ไหลบ่ลื่น ครับ ก่อนถ้าสิเฮ็ดใส่รางเด้อพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องมีตะไบเหล็กพี่น้องเขาก็เอามาถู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 เขาเนี่ยครับถูให้เป็น ลักษณะเอียงๆเขาจังซี่เด้อพี่น้องเด้อเมื่อพ่อใหญ่ชัยน้อยก็ดำๆดอก นี่เอียงๆเข้าไปจังซี่รอบๆซึ่งสี่ด้านเลยครับผมแล้วก็กระดาษทรายที่มันขัดเหล็กได้เด้อพี่น้องเด้อขัดเหล็กได้ก็ ขัดให้มันเนียนๆพี่น้องหาวิธีเอาครับเฮ็ดจังใดให้มันเนียนให้มันลื่นแล้วก็ พระเอกสำคัญเฮาก็ เทียนไขเด้อพี่น้องเด้อมีอันใดก็ได้เอาตามมีตามเกิดเฮาล่ะมีพี่น้องมีหยังก็ เทียนไขเลยล่ะ10 บาท5 บาทก็ใส่ๆจักหน่อยแล้วก็ ครับ ก็มาลูบ รางมันเนี่ยรางมันเขาก็ต้อง เอากระดาษทรายขัดซะกันเด้อพี่น้องเด้อ กระดาษทรายขัดจักหน่อยครับผมเพราะมันลื่น ครับแล้วก็ สวมใส่ ครับผม ยางชุดนี้เป็นยาง ของพ่อใหญ่ชัยน้อยนี่ยางตัวนี้ยางบ่ได้มัดเองนะพี่น้อง ยางมาจากโรงงานเพิ่นเฮ็ดให้นี่ครับ เป็นยาง6แรงดึงครับผม เขาก็สวมเข้าไป เว้าเรื่องฮูนี่จักหน่อย ฮูนี่เฮาควรสิเฮ็ดให้ใหญ่เติบเด้อพี่น้องเด้อเอาสว่านเบอร์ 10ก็ได้เจาะครับผมเบอร์ 10เจาะ เหล็กตัวในเนี่ยมันสิ อยู่ 6 เซน เพื่อหยังเพื่อให้มันลั่นง่ายครับผมลั่นง่ายถ้ามันฟิตมันก็สิลั่นยากครับ เวลาเราดึงไปมันก็สิ บ่ป๊อกให้เฮาจังซี่นะครับผม ครับเอาบัดนี้ มาเบิ่งการดึงเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเบิ่งพี่บัดนี้ ครับสิเห็นกันบ่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยว เอา ปรับกล้องใหม่กันพี่น้องครับ เอาพ่อใหญ่ชัยน้อยสิดันยันให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่ามันสิลื่นดีบ่ ปืดบ่ ครับพี่น้อง มันสิลั่นป๊อกโลด แต่ปลดยางออกดึงให้พี่น้องเบิ่งใหม่ครับพ่อใหญ่ชัยน้อยบ่ได้ยิงให้พี่น้องเบิ่งเด้อ เป็นการสาธิตการ ดันรางครับเป็นรางสไลด์รางไอ้ เหล็กกาวไน นิ้วคูณนิ้วพี่น้องหาซื้อนำร้านเหล็กทั่วไปครับมีครับผม ถ้าบ่มีดีเขามาซื้อนำพ่อใหญ่ชัยน้อยเด้อหาซื้อบ่ได้อีหลี ครับผมตัดแบ่งให้ครับผม ครับ ครับยางจากโรงงานก็สิแบบเหมาะสำหรับ75เซนเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าพ่อใหญ่ชัยน้อยสิเอายับมาพี่อยู่แต่ว่าไอ้ก็สิต้องเปลี่ยนรางอีกทั้งไหม ยางสมัดเอง ครับผม อันนี้สำหรับพี่น้องผู้ใดมักยางโรงงานก็ประมาณนี้ครับผม ครับ เดี๋ยวสิยันให้พี่น้องเบิ่ง ขั้นแรกเขาก็ จะว่าพี่น้องขึ้นยางเรียบร้อยแล้วเนาะขึ้นยางเรียบร้อยเขาก็ดัน เห็นบ่เดี๋ยว บ่เห็นปานใดเนาะพี่น้อง ยันปืด ลั่นปอกสิเด้อพี่น้องเด้อ ยันปืดลั่นปอกหลุดครับ ขัดรางขัดปากกระบอกมันให้ดีๆแล้วก็ เทียนไขลูบจักหน่อยพี่น้อง มันก็สิได้ลื่นดีครับผม หกแรงดึงนี่ก็พอยิงแล้วพี่น้องสำหรับยิง นกยิงหนูธรรมดายิงไล่หมาไล่แมวนำบ้านเฮานะ บ่ต้องเป่าแฮงหลายดอก แฮงหลายก็เสียเงินหลายอย่างมันแพงเด้อ ครับ ประมาณ5 บาท10 บาทครับผม ว่ากันเป็นหลักร้อยขึ้นไปรถครับ นี่ล่ะพี่น้อง ครับลักษณะวิธีเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อครับผม เหล็ก กาวไนเคลือบสังกะสี เหล็กเคลือบสังกะสีแล้วพี่น้องนิ้วคูณนิ้วครับผม หาซื้อนำร้านเหล็กทั่วไปมีครับ สำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะครับขอบคุณหลายๆครับ